ได้แล้ว วันนี้มากินตำแตงกำลังต้มขนมจีนอยู่พี่น้อง ขนมจีนก็ต้ม เน่าเหลืองเน่ามันหลายที เน่าเขียวก็มีเด้ เศษขนมจีนได้แล้วบัดนี้ มาเด้อผู้ใดว่างมากินตำบักแตง ตำแตงใส่หอยดองอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้จะตำแตง แล้ว ตำแตงใส่หอยดอง ยั่วๆจ้า หามีดกัน เราจะตำแตงนะจ๊ะ นี่เตรียมไว้แล้ว ผู้ใดว่างมาเด้อ กินตำบักแตงนำกัน ตำแตง ขูดให้มันเป็นเส้น บ้านเฮาบ่แม่นทุ่มหนึ่งหรอบ่เนาะ มีแนวเฮ็ดส่งลูกไปโรงเรียนล่ะ หิว เอาขา มา มากินตำแตง อยู่ บ่คือหมู่เลย กินบ่คือหมู่เลย มากินใส่ขนมจีน น้ำลายแห้ง กินอันนี้ล่ะ ง่ายๆ ตำแตง ของมักเนาะ เอาขาลงอีกบ้าง ไปแล้ว วันนี้มาตำแตงกำลังต้มขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนก็ต้ม ไปแล้ว วันนี้มาตำแตงกำลังต้มขนมจีนพี่น้อง ขนมจีนก็ต้ม เอาเขาก็ตุ๋นมันยังไม่ได้เขาก็ปิดแก๊ส ขูดให้มันเป็นเส้น บ้านเฮาบ่แม่นทุ่มหนึ่งหรอบ่เนาะ วันนี้จะขูดเอาเป็นเส้นๆพี่น้อง ปกติก็ซับมันก็จะกรอบ จ้าสิกินอย่างแต่ละมื้อ ก็เลย ตั้งกล้องก่อนนะ อยู่ บ่คือหมูได้กินบ่คือหมูเลยมากินใส่ขนมจีน ใช่ แตงกวา คุณแม่ก็เลยขูดเอามันไง ยากแท้ ยังเฮ็ดคลิปยากว่าซั่น เออแล้วฝนตกบ่ ฝนตกอีหลี เป็น น้ำลายแห้ง อากาศก็หนาวพี่น้องเอ้ย อุ้ย มีแนวเฮ็ดส่งลูกไปโรงเรียนเหรอ หิว เอาขา โอ้ บ่คือหมู่ได้กินบ่คือหมู่เลย มักกินใส่ขนมจีน จักสิกินหยังแต่ละมื้อ ก็เลย อุ้ยฝนอะฝนก็ตก <coughs> เพิ่งเก็บสวนไปบางอย่าง โอ้ บ่คือหมู่ได้กินบ่คือหมู่เลย มักกินใส่ขนมจีน ตั้งกล้องกินกันนะ ใส่หอยดอง ขูดให้มันเป็นเส้น บ้านเฮาบ่แม่นทุ่มหนึ่งหรอบ่เนาะ ไปกินกัน